พี่ฝนจะรักษาคุณซอมบี้คนนี้เหรอ
ใช่แล้วเดี๋ยววันนี้เราจะต้องทำการรักษาคุณซอมบี้คนนี้ให้หายกลับมาเป็นปกติให้ได้ล่ะ
โหขั้นตอนค่อนข้างยากแล้วก็ลำบากมากเลยนะพี่ฝนนะ
ลำบากยังไงอ่ะ
ก็ลำบากอะดิเพราะว่าเราต้องมีของหลายอย่างเลยอะ
มีอะไรมั่งอ่ะ
ตอนนี้ที่พี่เอกมีแล้วก็จะมีเห็ดนะ
มีเห็ด
แล้วก็มีอ้อยอ้อยนี่พี่เอกปลูกขึ้นมาตรงนี้แล้วอะ
ฮะอย่าบอกนะว่าเราจะต้องปรุงยาเพื่อรักษาเขาเราจะต้องใช้เห็ดกับอ้อยงั้นเหรอ
ใช่แต่ตอนเนี้ยถ้าเราไม่บังไว้ให้เขาเนี่ยเช้าเนี่ยเขาจะต้องโดนแดดแน่นอน
อะไรอะบังอะไรอะ
บังร่มไว้ให้เขาอะดิ
ฮะต้องบังร่มด้วยเหรอ
ก็ต้องบังอะดิพี่ฝน
เอาแล้วเราจะบังให้เขายังไงอะ
เดี๋ยวก่อนนะพี่เอกจะต้องขึ้นมายืนแล้วก็ต่อทางให้เขาตรงนี้
ต่อทาง ให้เขากระโดดเข้ามาเหรอ
ให้เขาอยู่ในร่องนี้ดีกว่านะนี่
เขาไปไหนแล้วเนี่ย
เราจะกันเขาไว้ตรงนี้พี่ฝนเขาอยู่ไหน
หาย
จะโดนกินนะเปล่านะ
หายไปไหนแล้ว
เดี๋ยวพี่เอกจะกันไว้อย่างนี้นะ กันไว้อย่างนี้นี่ แล้วพี่เอกก็จะขึ้นไปยืนข้างบนแบบนี้
หายไปไหนแล้วน่ะ
ไม่แน่ใจแต่ว่าเดี๋ยวพี่เอกจะบังนี่ไว้ให้ก่อน นี่บังแดดไว้แค่นี้นะ แค่นี้เขาคงไม่เป็นไรแล้วเรามั้ง
เดี๋ยวพี่ฝนลองออกไปดูก่อน
พี่ฝนเข้ามาก่อน
หาไหม
อย่าเปิดเขาอยู่ข้างนอกเขาอยู่ข้างนอก
ข้างนอกไหนอ่ะ
เขาวิ่งไปวิ่งมาวิ่งมาวิ่งไปอยู่ตรงนั้นน่ะ
จริงเหรอ
จริงจริงจริง งั้นเดี๋ยวพี่เอกทำที่ให้มันกว้างๆหน่อยเขาจะได้ไม่ต้องกังวลเรื่องวิ่งมาวิ่งไป เดี๋ยวคุณไก่หลบก่อน แล้วก็เอานี่วางไว้แบบนี้ ชนเลย
ไปไหนแล้ว
แล้วก็จะให้เขาเข้าไปอยู่ตรงนั้นเดี๋ยวพี่เอกไปวิ่ง ดึงความสนใจเข้ามาแล้วกัน พี่ฝนระวังนะ
เขาหายไปไหนแล้ว
โอ้ยเขาอยู่ข้างพี่เอก
ไหนเหรอ
เอ้ยเขาวิ่งตามพี่เอกอยู่ ช่วยด้วย ช่วยด้วย
อยู่ไหนเนี่ย
ช่วยด้วยช่วยด้วยพี่เอกอยู่ตรงนี้พี่เอกอยู่ตรงนี้เขามาแล้วเนี่ย
ไหนอ่ะ
เขาอยู่เนี่ย
อ๋อเออใช่จริงด้วย
เฮ้ยเขาตามพี่เอกมาพี่ฝนเขาตามพี่เอกมา
โอ้โหแล้วทำยังไงดีน่ะ
ช่วยด้วยโอ้โหวิ่งเร็วซะด้วย
แล้วพี่ฝนจะช่วยยังไงอ่ะ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวพี่เอกจะวิ่งอ้อมไปแล้วพี่เอกจะบังเขาเอาไว้ นี่ตามมาเลยตามมาเลยคุณซอมบี้นี่มา
กระโดดขึ้นมาเร็ว
ก่อนจะทำอะไรเดี๋ยวพี่เอกขอกันทางไว้ก่อนเขาจะได้ไม่ต้องไปต่อ
นี่เขามามองทางพี่ฝนแล้ว
นี่กันไว้อย่างนี้นี่กันไว้อย่างนี้ นี่พี่เอกก็กันไว้อย่างนี้นะ ฮึบ ฮึบนี่กันเอาไว้
เขาอยู่ตรงนี้น่ะ
กันเอาไว้อย่างนี้ แล้วก็กันนี่ไว้ด้วย จะได้ไม่ต้องมา อันนี้พี่เอกต้องกันนี่ขึ้นไปเลยแล้วกัน กันเป็นบ้านให้เขาไปนะ
เห็นพี่ฝนไหม
เห็นแล้วเห็นแล้วพี่ฝน เดี๋ยวพี่เอกกันให้เขาอยู่ตรงนี้แล้วเขาอยู่ตรงไหนแล้วเนี่ย
อยู่นี่ไง
ไหนอะ
นี่ไงอยู่ตรงนี้ไง
เดี๋ยวพี่ฝนเดินออกไปก่อนพี่เอกจะได้ดึงความสนใจเข้ามาทางนี้
เดินไปทางไหนอ่ะ
ทางนี้ทางนี้เขามานี่แล้วนี่
มาแล้วเหรอ
เขามานี่แล้วเขามาตรงนี้
เราต้องทุบออกเปล่าเขาเดินไม่ได้
ทุบเหรอ เดี๋ยวพี่เอกทุบตรงนี้ออก
ทุ
นี่
บอิฐน่ะ
รู้แล้ว นี่เขาจะได้มาทางนี้ ทำไงดีอะ
ต้องทุบอิฐไง
ทุบอิฐเนี่ยนะ พี่เอกไม่มีที่ทุบอิฐอะ
นี่ไงมาแล้ว
โอ้ย โดนละ โดนละ
เข้ามาแล้ว
ได้อยู่ ได้อยู่ อุดไว้
กันไปแล้วอุดไว้
อุดไว้ อุดไว้ อุดไว้
อุดไว้เร็ว
อุดไว้ก่อน อุดไว้ก่อน เพื่อนนายต้องอยู่ตรงนี้ก่อนนะ
อุดไว้อุดไว้
นายต้องอยู่ตรงนี้ไปก่อน
อุดนี่ไว้หลังคาเนี่ย
นายต้องอยู่ตรงนี้ไปก่อน เอาละ เดี๋ยวทำรูระบายอากาศไว้แค่นี้ก่อน แค่นี้เขาก็ไม่โดนไฟเผาแล้ว
นี่ไงนี่ไงเข้ามาแล้ว
เขาไม่โดนไฟเผาแล้วพี่ฝน
เนี่ยลงมาดูข้างล่าง
เอาแล้วนะ ก่อนอื่นเลยพี่เอกจะต้องทำของก่อนค่อนข้างเยอะเลย คราวนี้น่าจะไปได้ไม่ถึงจุดที่เราจะต้องทำให้เขาเปลี่ยนร่างอะนะ แล้วก็จะต้องมีนี่ด้วยพี่ฝนที่ปรุงยาเขาอยู่ไหน
นี่ไงแอบอยู่
อ๋อถ้าเขาอยู่อย่างนี้เขาก็ไม่เป็นไรแล้วละมั้ง
เปิดปักไฟได้ไหม
ก็ไม่ได้ไม่ได้อย่าไปปักไฟเลย
ปักไฟก็ไม่ได้เหรอ
เอาไว้อย่างนี้แหละให้เขาอยู่มืดๆไปก่อนนะ เราไม่ได้ขังนายนะเพื่อน เราไม่ได้ตั้งใจขังเราจะช่วยนายนะ
เขาแอบอยู่เนี่ย
ให้เขาแอบอยู่นี่แหละ ก่อนอื่นเลยพี่เอกจะต้องปลูกเห็ดพี่ฝนต้องทำฟาร์มเห็ดก่อน ทำไงดีอะ
วิจะเช้าพอดีเลยเมื่อกี้นี้
จริงเหรอ
ใช่
จะเช้าแล้วเหรอ
ใช่จะเช้าแล้ว
โห
ฝั่งนี้พี่เอกยังไม่ได้อุดเลยนะ
งั้น ฝั่งไหนอะ
อุ้ยพี่ฝนอุดไม่ได้
พี่เอกอุดไว้แล้วไงมีแค่ไอ้นี่เฉยๆเป็นช่องลม เอาแล้วนะ เช้าแล้วก็ดีเลย ก่อนอื่นพี่เอกจะต้องทำเห็ดเนี่ยให้มันใหญ่ขึ้นมา เพราะว่าพี่เอกต้องเก็บเห็ดไว้เป็นจำนวนมาก ทำตรงไหนได้ เดี๋ยวหาอุปกรณ์ก่อน
พี่ฝนไปตัดต้นไม้ฝั่งนี้ดีกว่า
โอ้โห ลุกลี้ลุกลน ปลูกต้นไม้ขาวไปยัง
ปลูกแล้วขึ้นแล้ว
ปลูกแล้วขึ้นแล้วด้วย ก่อนอื่นพี่เอกก็จะต้องเอา ฮะ ตาแมงมุมมีแล้ว เก็บไว้ดีเลย ขั้นตอนแรกคือต้องทำตาแมงมุมดองให้ได้ก่อน
ฮะอะไรนะ
ตาแมงมุมดองเราจะใช้ทั้งหมดก็มีทราย เอ้ยไม่ใช่
ตาแมงมุมดองเนี่ยนะ
ใช่ ใช้ตาแมงมุม1อัน แล้วก็ใช้อ้อยที่ทำมาเป็นน้ำตาลทราย1อัน แล้วก็ต้องมีเห็ดสีขาว1อัน เห็ดสีขาวอันนี้
แมงมุมดองเหรอ
ใช่ แมงมุมดอง
เหมือนโอ้โห อย่างนี้ต้องใช้หลายอย่างเลยเปล่า
ใช้หลายอย่างเลยพี่ฝน เดี๋ยวเกะกะ ขอเคลียร์ออกก่อนนะ พี่เอกจะต้องทำโรงเห็ดตรงไหนดีเนาะ เอาที่โล่ง
ลงเห็ดนี่ไงตรงนี้มา
ๆ หึ
ตรงไหนอ่ะเนี่ยข้างบ้านนี่ไงเนี่ย
ตรงนี้ มันใกล้ไปหน่อยเดี๋ยวก่อนนะ
นี่ไงข้างบ้านนี่ไง
ตรงไหน
นี่ไง
มันต้องใช้พื้นที่สูง เดี๋ยวเห็ดมันจะพุ่งขึ้นข้างบน แล้วก็พี่เอกยังไม่มีไอ้นี่เลยอ่ะ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ปุ๋ย
ปุ๋ยเหรอ
มี2อัน เอานะ เดี๋ยวพี่เอกไปทำโรงเห็ดละ ทำใกล้ๆกับคุณซอมบี้นี่แหละ เดี๋ยวพี่ฝนอยู่นี่ก่อนนะ ช่วยตัดต้นไม้พี่เอกทีแล้วก็ขยายต้นขาวด้วย โอ้ หล่นไปแล้วเสียดาย
อะไรหล่น
แอปเปิล
อ้าว หล่นไปตอนไหนเนี่ย
หล่นไปนานแล้วเมื่อกี้ที่เอกเดินมา นี่เดี๋ยวพี่เอกจะทำเห็ดจากตรงนี้แล้วกัน บริเวณนี้น่าจะดี เอาละนะทุกคน ขั้นตอนการทำเห็ดก็จะเป็นแบบนี้ แบบนี้นะ นี่ อย่างนี้ ใส่เข้าไป เราจะทำที่ใส่เห็ดไปแบบนี้
ได้ไหมทำได้ไหมพี่ฝนกำลังตัดไม้ให้อยู่
นี่เห็ดก็จะมืดๆ แล้วพี่เอกก็เอาเห็ด อ้าว แล้วตัวเห็ดสีขาวไปไหนแล้วอ่ะ
ฮะ ทำหล่นไปเปล่า
เฮ้ยไม่หล่น <laughs> ถ้าหล่นละยุ่งเลยพี่ฝน เห็ดสีขาวอยู่ไหนอ่ะ
เอาเราเอาไปไว้ไหนล่ะ
เฮ้ย เห็ดหาย แย่แล้ว ในตัวไม่มี เห็ดสีขาวจ๋า พี่ฝนปลูกต้นไม้นี่ด้วยดิ
ก็เดี๋ยวก่อนยังไม่มีต้นอะไรให้งอก
ยังไม่มีเลยเหรอ เห็ดสีขาว เห็ดสีขาวอยู่ไหน นี่ดีเจอแล้วตกใจหมดเลย
โอ้ยตกใจใจหายใจคว่ำเลย
ใจหายใจคว่ำเลย โอ้ มา คราวนี้เดี๋ยวพี่เอกจะทำเห็ดขึ้นมาเป็นโรงเห็ดนะพี่ฝน
ได้เลย
เขาต้องปลูกในที่ค่อนข้างมืด ก็ใส่แบบนี้ ใส่ลงไปไม่ได้อะ พี่เอกวางเห็ดไม่ได้เดี๋ยวก่อนนะ
ทำไมอ่ะ
อ๋อ มันเป็นสแลบ มันเป็นสแลบ ทำไงดีล่ะคราวนี้ ไม้เหลืออันเดียว
ไม้อยู่ที่พี่ฝนนี่ไง
มีอีกไหมอ่ะ
มีอีกเยอะแยะ
อยู่ไหน อยู่ไหน อยู่ไหน
มา
โยนมาที
อยู่ไหนล่ะ
นี่โยนมา
มันก็อยู่ตรงนี้ไง
นี่ไง เก็บได้ไหม
เก็บได้ปะล่ะ
ได้ เอาละ เดี๋ยวพี่เอกจะต้องทำโรงเห็ดขึ้นมาใหม่ เพราะว่านี้มันเล็กเกินไป โรงเห็ดที่ได้จะต้องค่อนข้างสูงพอสมควร เป็นแบบนี้ ลองใส่ดูนะ
โอ้ต้นไม้ต้นนี้สูงชะมัดละ
พี่ฝน พี่เอกวางเห็ดพอได้
ทำไมอ่ะ
เหมือนเห็ดวางบนนี้ไม่ได้อะ
ต้องวางบนอะไรหรอ
ปกติพี่เอกใช้บล็อกดินตอนปลูกอะ
เอาก็เอาบล็อกดินไปปลูก
งั้นยืมบล็อกนี้ไปเลยแล้วกันนะ
อ๋อ
เฮ้ย ทำไมลงไม่ได้อะทุกคน พี่เอกเอาเห็ดลงไม่ได้
มันเกิดอะไรขึ้นน่ะ
นั่นนะดี เดี๋ยวลองลงตรงนี้ดูนะ
มีปัญหาตลอดเวลา
ลงไม่ได้ เอ้ย ลงได้ ลงได้
ตกลงลงได้หรือไม่ได้
ลงได้ ลงได้ งั้นทำตรงนี้แหละ แป๊บเดียว นี่ วางไป นี่ ทำให้มันมืดๆ ทำให้มันมืดๆขึ้นไปอย่างนี้ นี่ มืดๆอย่างนี้ มืดๆอย่างนี้ ปิดไว้ อันนี้ไว้งั้นแหละพี่ฝน เดี๋ยว พี่เอกจะปลูกเห็ดแล้วนะ
ปลูกเลยจะได้มีเห็ดเอาไว้กินนะ
หนึ่งได้แล้ว
ได้ไหม
<laughs> ได้แล้ว
เห็ดงอกแล้วเหรอ
ดูดิ
ไหนอ่ะ
เดี๋ยวก่อนทุบให้ดูก่อนทุกคนดูเห็ด
อันนั้นคือเห็ดเหรอ
เห็ดทะลุต้นไม้ขึ้นไปเลย
เนี่ยเหรอ โอ้ทำไมสูงจังอ่ะ
อันเดียวคุ้มเลยอ่ะ
โอ้ สุดยอดเลยไม่เคยเจอ
นี่แล้วพี่เอกก็เอาเห็ดมาเดี๋ยวเอามือทุบมือทุบ
ตัดได้เยอะไหมอ่ะ
มือทุบมือทุบ ไปไหนแล้วอะเห็ด
ไหนไม่เห็นมีเลย
เอาทำไมเห็ดตีแล้วไม่ออกมาล่ะจ๊ะ พี่ฝนลองทุบดิ
นี่ต้องทุบอันบนเปล่านี่อันบนนี่
ได้ไหม
ได้
ได้เกียรติเห็ดมากี่อันละ
นี่ไงได้มาหนึ่ง
ทำไมมันไม่ร่วงใส่พี่เอกเลยอะ
นี่ไง
อยู่ไหนอะ
พี่ฝนก็อยู่นี่ไง
พี่ฝนได้เห็ดมากี่อันละ
ได้มาหลายอันแล้ว
แล้วทำไมของพี่เอกไม่หล่นใส่เลยอะ พี่ฝนเอาอะไรทุบอะ
เอามือทุบ
เอามีดทุบเลยได้ไหม ทำไมมันไม่หล่นใส่พี่เอกเลยอะ เกิดอะไรขึ้นเนี่ย งั้นเดี๋ยวพี่ฝนทุบไปแล้วกันนะ
ได้เหรอ
ได้เห็ดมากี่อันละ
ได้หลายอันอยู่
โยนให้พี่เอกที
เดี๋ยวแป๊บนึง
อ๋อได้แล้วพี่เอกได้มา2 อันละ
นี่ไงได้มาแล้วนี่ไงหล่นลงมาอีกแล้วไปไหนล่ะ
ฮะ หล่นลงไปไหน
หล่นลงไปตรงไหนแล้วไม่รู้
เดี๋ยวเราทำตรงนี้ไว้ปลูกเห็ดนะโอ้ยมาแล้วน้ำตาล นี่พี่เอกจะได้น้ำตาลแล้วได้น้ำตาลมาแล้วพี่ฝน
อ้อยงอกแล้วเหรอ นี่ไงเห็ดกระโดดลงไปข้างนอกเมื่อกี้นี่นะ
อ๋อพี่เอกเห็นแล้วเห็ดที่พี่เอกตีมันกระโดดลงไปตรงนู้นนั่นเอง
ใช่ใช่กระโดดลงไปข้างนอกน่ะเต็มเลย
ฮึบ 4 อันเอาแล้วนะ เดี๋ยวพี่เอกจะทำ ตาแมงมุมดองแล้วนะพี่ฝนนะ แล้วก็มาที่โต๊ะแล้วก็ทำน้ำตาล
ทำได้แล้วเหรอ นี่ไงกระโดดมาข้างบนนี้เต็มเลย
เราก็จะใช้น้ำตาลแล้วก็ตามด้วยเห็ด แล้วก็ตาแมงมุมดองของพี่เอกไปไหนแล้วอะ ตาแมงมุมมา
แล้วพื้นดินเรายังอยู่ไหมเนี่ย
อยู่ เอาเห็ดนะแล้วก็ตาแมงมุม แล้วก็น้ำตาลใส่เข้าไปนี่ได้มาแล้วพี่ฝน
ได้แล้วมา
นี่ไงตาแมงมุมดอง
พอไว้รักษาเขาเหรอ
ใช่แล้วอันเนี้ยเป็นส่วนหนึ่งของการทำยาเลยนะอันเนี้ย
โอ้ดีมากเลย
นี่ไงได้มาแล้วอยู่ในมือของพี่เอกเองไม่ต้องกลัว
นี่ไงพี่ฝนเก็บเห็ดได้เยอะ
เนี่ยได้แล้วตาแมงมุมดองนะทุกคนนี่หน้าตาเป็นอย่างนี้นะ เอาละ จะต้องทำอะไรต่อนะ โอ้ใช่แล้วพี่เอกจะต้องทำแก้วขึ้นมาเพื่อทำขวด
ทำขวดทำทำไมอ่ะ
เพราะว่าเราจะต้องใช้ขวดเนี่ยในการต้มยา
ฮะเออใช่จริงด้วยเอาแต่ว่าเราต้องใช้หม้อต้มด้วยนี่นะ
หม้อต้มถูกหม้อต้มเดี๋ยวเราค่อยไปหาเพราะว่าสิ่งที่จะต้องไปหาต่อไปนี้น่าจะมีอยู่ในนรก
ในไหนนรก
ใช่ที่นรกอ่ะตอนนี้พี่เอกก็ทำการเพาะเห็ดสีแดงไว้ด้วย เพราะว่าน่าจะได้ใช้แน่นอนอย่างน้อยก็ต้องใช้กินนะ เอาละพี่ฝนอยู่ไหน
อยู่นี่ไงเอาไม้มา
เดี๋ยวพี่เอกจะปลูกเห็ดสีแดง
งั้นพี่ฝนเก็บไม้ก่อนดีกว่าเดี๋ยวทำหล่นหายจะไม่ดี
เอานะวางกันนะ
วางเลย
วาง แปะ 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 ทำไมไม่ลงอะ
ได้มาไหม
วางไม่ลงทุกคน ทำไมพี่เอกวางไม่ลงอีกแล้ว
เกิดอะไรขึ้นน่ะ
ไม่แน่ใจเหมือนกัน นี่เอาไม่ลงอ่ะ เอาเห็ดไม่ลง เกิด
เกิดอะไรอ่ะ
อะไรขึ้นน่ะ พี่เอกจะวางเห็ดสีแดงวางไม่ลง นี่วางไม่ลงอีกแล้วพี่ฝน
โอ้ทำไมเป็นแบบนั้นอ่ะ
ไม่แน่ใจเหมือนกัน เดี๋ยวก่อน เดี๋ยว ขอวางใหม่ เมื่อกี้ยังได้อยู่เลย
โอ้เมื่อกี้วางเห็ดสีขาวได้เหรอ
หรือว่าเพราะว่าบล็อกไม้ข้างๆนี้ทำให้พี่เอกวางไม่ได้กันนะ ไหนๆก็ไหนๆแล้ว เตรียมของก่อน
ลองใหม่
ลองใหม่ ลองใหม่ พี่เอกก็ต้องฟันพวกนี้ออกก่อน
พี่เอกจะปลูกต้นไม้ขาวไว้ทำอะไรหรอ
เอาไว้ทำบ้านหลังใหม่
เอ้าจะทำทำไมอ่ะบ้านหลังเดิมก็ดีแล้ว
สวยกว่าไม้สีขาวอ่ะ
ปลูกยากนะ
นี่ เฮ้ย ไม่เป็นไร เดี๋ยวทำได้
ได้ต้นกล้ามา2 อัน
เอาแล้วนะ รอก่อนนะ คุณซอมบี้ เดี๋ยวฉันจะพานายกลับมาเป็นคนเหมือนปกติ
ถ้ามีคนที่เป็นชาวบ้านอยู่แถวแถวบ้านเราก็จะมีโกเลมใช่ไหม
ถ้ามี5คนจะได้โกเลมกับแมวอ่ะ
เออก็ดีก็ดี
เขาน่าสงสารนะ
เอาแล้วเขาจะงอกขึ้นมายังไงอีกหนึ่งอ่ะ
อะไรอ่ะ
คน
เดี๋ยวก็หามารักษาเอาไง
อ๋อชาวบ้านน่ะเหรอ
ใช่แล้ว
เขางอกได้ใช่ไหม
เขาน่าจะงอกได้พี่ฝน พี่เอกวางไม่ลงอ่ะ
วางอะไรอ่ะ
วางเห็ด
เอาแล้วทำไมถึงวางไม่ลงล่ะพี่ฝนตัดต้นไม้อยู่
ทำไมวางเห็ดแดงไม่ได้อ่ะ เกิดอะไรขึ้นอ่ะทุกคน ทำไมพี่เอกถึงวางของไม่ได้
อ๋อแปลกชะมัดหรือว่าจะมีอะไรบางอย่างเกิดขึ้นหรือเปล่า
วางตรงนี้ก็ไม่ได้ วางหินตรงนี้ก็ไม่ได้ วางหินก้อนนี้ก็ไม่ได้ ก้อนนี้ก็ไม่ได้ ไม่ได้ ไม่ได้สักอันเลย งั้นเราเก็บเห็ดสีแดงไว้ก่อน เอาละนะ สิ่งที่ต้องขยายเพิ่มตอนนี้ก็มีเห็ดสีขาว เอ้ย เห็ดสีน้ำตาลใช่ไหม ของพี่เอกมี4อันแล้วพี่ฝน
ได้แอปเปิลกินไหม
ไม่กิน ไม่กิน ไม่กิน
พลังงานเหลือน้อยแล้วไม่ใช่หรอ
นิดหน่อย เอานะ วางเห็ดนี่แล้วกัน เฮ้ย ทำไมวางไม่ได้อะ ทุกคนจ๊ะ เกิดอะไรกันขึ้น ตอนนี้พี่เอกวางของไม่ได้เลยอ่ะพี่ฝน
แล้วเราต้องทำไงอ่ะ
ยังไงก็มีของครบแล้ว เดี๋ยวพี่เอกจะทำขวดก่อน ก่อนอื่นก็ต้องเก็บของก่อน เก็บของมีน้ำด้วยนะ น้ำที่ได้มาจากตรงนู้นเดี๋ยวค่อยหาวิธีใช้ เอาละ พี่เอกจะเก็บของให้หมด อันไหนที่ไม่ได้ใช้ก็จะเอาขึ้นไปข้างบน แล้วก็มี นี่มีที่ขุด แต่ว่าทรายไม่ต้องใช้ที่ขุด เดี๋ยวพี่เอกจะท
ทำขวด
ำขวดก่อน เราต้องเอาทรายพวกนี้ออกอะ น่าเสียดายจัง
ทรายตรงไหนหรอ
ทรายตรงเนี้ย
เอาแล้วอย่างนี้เราจะมีของมาทดแทนไหม
ไม่แน่ใจนะ เดี๋ยวเอาไปสัก3อัน นะ อาจจะต้องใช้ไม้วางแทนละ
ใกล้จะมืดอีกแล้วเนี่ย
เดี๋ยวทำขวดเสร็จก็พอแล้วแหละวันนี้ ทำทรายขึ้นไป แล้วก็ไม่มีไม้มาเผา ไม่มีถ่านแล้วเหรอ เออนี่
ไม้เยอะแยะ
จำได้ว่ามีลาวา ของฟรีและดีด้วย เดี๋ยวพอได้ขวดใช่ป่ะ เราก็ต้องไปตามหาอย่างอื่นมาช่วยเสริมอีกพี่ฝน
ตามหาอะไรงั้นเหรอ
ตามหาแท่งสำหรับทำยา แล้วก็จะต้องไปที่นรกด้วย มันต้องไปหาพวกเศษทองอะไรเงี้ยมาทำแอปเปิลสีทองอ่ะ
โอ้โหใช้หลายอย่างเลยเนี่ยจะรักษาคุณซอมบี้เนี่ยนะ
มันมีประตูอยู่พี่ฝนจำได้เปล่า
ประตูอะไรเหรอ
ประตูวาร์ปของนรกเหลืออีก1อันถูกไหม
เออใช่จริงด้วย
พี่เอกว่าตรงนั้นจะต้องมีทางไปที่อื่นแน่นอน ซึ่งไม่รู้ว่ามันคือที่ไหน
งั้นเอาอย่างนี้เราทำขวดไว้ก่อนแล้วเราก็ไปตามหาของกันดีกว่า
ใช่แล้วพี่ฝน เดี๋ยว
ได้ยังอ่ะได้ขวดยัง
ขวดได้แล้ว ได้มา3ใบ
โอ้ดีจังเลย
นี่ไงได้ขวดมาแล้วทุกคน
โอ้ดีดีดี
เอาละ เติมน้ำเก็บไว้ก่อนเลย 1 2 3 ได้3ใบแล้ว
โอ้ทีนี้คุณซอมบี้ก็มีความหวังแล้วล่ะ
ใช่แล้วคุณซอมบี้ไม่ต้องกลัวนะ เดี๋ยวฉันจะรักษานายให้ได้เลย เป็นไงอยู่ไหนแล้วเนี่ย
อยู่นี่ไงแอบอยู่
โอ้ น่าสงสารมากเลยนะ เอาแล้วนะพี่ฝน วันเนี้ยเราก็เตรียมของมาได้เรียบร้อยแล้วนะ มาจนเสร็จครบทุกอย่างแล้วนะ
ใช่แล้วเตรียมของเตรียมอุปกรณ์ขาดอย่างเดียวแล้ว
แท่นปรุงยา
ใช่ขาดหม้อต้ม
หม้อต้มนั่นแหละ เดี๋ยวก็ต้องไปเอา Nether Wart ที่นรกอีกนะ เดี๋ยวคราวหน้าเราค่อยมาตามหากันแล้วกันนะทุกคน
เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะจ้าในการรักษาคุณซอมบี้น้อยๆนะพวกเรา
<laughs> สำหรับวันนี้พี่เอกกับพี่ฝนต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ
อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปด้วยนะจ๊ะวันนี้พวกเราก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนรักทุกคนนะจ๊ะบุยบุย
บุยบุย